วิเคราะห์วิจารณ์ครับคู่มวยที่อยู่ในกระแสและก็จะชกกันในเสาร์นี้ครับ ระหว่างนักรบแฟร์แท็กพบกับจ้าวเสือใหญ่สอเดชพันธ์คู่นี้ครับจะชกกันในกติกาของมวยไทยครับในรุ่นฟลายเวท ซึ่งจะชกกันในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับก็คือเสาร์ที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับในศึกวันไฟท์ไนท์ซึ่งในวันเสาร์นี้ครับก็จะมีสองคู่นะครับในช่วงภาคกลางวันนี้ก็จะมีคู่นี้นะครับน่าดูน่าชม ส่วนภาคกลางคืนก็จะมีคู่เพชรสมานสสมานกาเมนป้องกันแชมป์กับขุนศึกน้อยสอเดชพันธ์ถือว่าเป็นวันที่มวยน่าดูน่าชมครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์นะครับก่อนอื่นก็ต้องยอมรับเลยว่า ศึกวันลุมพินีหรือว่าวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ สร้างคู่มวยแปลกๆแล้วก็สร้างคู่มวยมาตรฐาน ที่ยกระดับอีกระดับหนึ่งไปอีกระดับหนึ่งนะครับให้แฟนคลับแฟนมวยโดยเฉพาะ แฟนมวยของประเทศไทยนะครับได้รับชมบางคู่นี่เราคิดว่าไม่น่าจะได้เกิดขึ้นเลยหรือว่าเกิดขึ้นเลย แต่นะครับก็ รายการวันนะครับสามารถทำให้คู่มวยเกิดขึ้นได้ยังสามารถเรียกเยาวชนแล้วก็เรียก แฟนคลับแฟนมวยนะครับให้กลับมาชมมวยไทยได้ค่อนข้างเยอะอันนี้ก็ต้องชื่นชมศึกวัน ด้วยนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นคู่มวยที่น่าติดตามน่ารับชมครับ ดูที่นักมวยฝ่ายแดงครับนักรบแฟร์แท็กครับปัจจุบันก็อายุ ยี่สิบหก ปีครับนักชก จากจังหวัดสุรินทร์นะครับชื่อเดิมในแก่นสวนสศิประภายิมครับ แต่ในชื่อเดิมนะครับของ ของแก่นสวนนี่ชกแล้วไม่ค่อยดีนะครับ ร่างกายโดนหนักๆไม่ได้นะครับ พอทางฝั่งของแฟร์แท็กครับ ซื้อสิทธิ์มานะครับมาเปลี่ยนชื่อเป็นนักรบนะครับก็ดีวันดีคืนนะครับแล้วก็ชื่อดีด้วยนะครับ ทำให้ฟอร์มการชกหรือว่าการฝึกซ้อมต่างๆนะครับ ค่อนข้างดีเลยครับ ถือว่าไฟนี้นักรบได้เปรียบในเรื่องของความสูงนะครับส่วนสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับถือว่าสูงกว่าเลยนะครับ ชั่งน้ำหนักวันนี้ก็ชั่งได้เยอะกว่าจุดสอง นะครับ ถือว่าชื่อมวยการผ่านมวยกระดูกมวยนักรบแฟร์แท็กนี่ก็จะเจอมวยที่ ตัวใหญ่ๆกว่านะครับถือว่าชกเวทใหญ่มาก่อนจะเต็มเวทกว่า ทางฝั่งของเจ้าเสือใหญ่ครับสำหรับนักรบ ในฟอร์มการชกสามไฟหลังของนักรบครับก็มีชนะคะแนนด้านเด็ดดวงเล็กวันของโอม เอ็ม บี เค แพ้คะแนนด้านก้องธรณีสอสมหมายนะครับไฟล่าสุดก็มาชนะน็อกยกที่สองทางด้าน พึ่งหลวงบ้านแลมบ้ามาล่าสุด นะครับ ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งครับก็เป็นทางฝั่งของ เจ้าเสือใหญ่ม.กรุงเทพธนบุรีหรือว่าเจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ก็เป็นมวยรุ่นน้องนะครับอายุยี่สิบสามปีนะครับ ถือว่าเป็นมวยที่มีแฟนคลับแฟนมวย ติดตามเยอะมากๆอีกคนหนึ่งนะครับเจ้าเสือใหญ่เพราะว่าเป็นมวยที่ชกแล้วน่าติดตามน่าดึงดูดครับมีจุดขายและเป็นมวยที่กล้าออกอาวุธ อีกคนหนึ่งครับก็เป็นมวยจากกรุงเทพมหานครเลยนะครับสำหรับเจ้าเสือใหญ่เป็นมวยประเภทหลากหลายกว่านะครับอาวุธมวยนี่ นะครับจะมีค่อนข้างเยอะกว่า นะครับ ฟอร์มการชกของ เจ้าเสือใหญ่ครับก็มี สี่ไฟหลังนะครับชนะมารวดครับก็มีน็อก อ่าก็มีน็อกเอาท์นะครับชนะน็อกทางด้านพึ่งหลวงบ้านแลมบ้า ชนะคะแนนทางด้านสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งนะครับมาชนะคะแนนนั้น ยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับ ล่าสุดก็ ชนะน็อกยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะนะครับในยกที่สองโอ้โหถือว่าเป็นไฟท์ที่เหลือเชื่อเหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่เราจะเห็น ทางฝั่งยอดเหล็กเพชรแพ้น็อกนี่หาดูได้ยากมากๆนะครับตั้งแต่ดูมวยมาเนี่ยเพิ่งเคยเห็น ยอดเหล็กเพชรแพ้น็อกในไฟท์ที่เจอกับทางฝั่งของ เจ้าเสือใหญ่เนี่ยนะครับแล้วก็ไฟท์ล่าสุด น็อกยกที่สองนั่นเดนิสพูนิสนะครับ มาล่าสุดครับที่ศึกวันลุมพินี ครั้งที่หนึ่งร้อยนะครับ ว่ากันคู่นี้ก็เคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ นักรบความได้เปรียบของนักรบวันนี้ก็คือสูงกว่าเก้าเซนติเมตรนะครับสูงกว่าดูใหญ่กว่าหนากว่านะครับหลังจากที่ชั่งน้ำหนักมาในเรื่องของการฟิตซ้อมการปั้มนี่ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ชื่อมวยกระดูกมวยนี่ต้องยอมรับว่านักรบนะครับในชื่อของแก่นสวน สมัยก่อนก็ชกระดับคู่เอกตลอดเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าฟอร์ม ลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับพอเปลี่ยนมาเป็นชื่อนักรบนี่ก็ยัง ชกระดับคู่เอกเหมือนเดิมนะครับ ก็ความได้เปรียบจะอยู่ที่ชื่อมวยนะครับแล้วก็รูปร่างนะครับค่อนข้างใหญ่กว่า ครับส่วนเจ้าเสือใหญ่วันนี้ได้สดได้แรงนะครับความมั่นใจจะเยอะอาวุธนะครับจะหลากหลายกว่าหมัดเท้าเข่าศอกของเจ้าเสือใหญ่นี่จะมีให้เห็นเยอะกว่านะครับเพราะว่าทางฝั่งนักรบนี่จะเป็นนักมวยที่ถนัดเรื่องของเข่าเป็นหลัก และก็เป็นมวยที่หลวมนะครับข้อเสียของนักรบคือหลวมเข้าออกช้านะครับ ส่วนเจ้าเสือใหญ่นี่เป็นมวยที่เข้าออกเร็วนะครับมีวินาทีทอง สามารถสร้างความแตกต่างได้แต่ว่าข้อเสียวันนี้ของเจ้าเสือใหญ่ก็คือ รูปร่างค่อนข้างเล็กกว่านะครับ วันนี้นะครับรักพี่เสียดายน้องนะครับแต่ว่าทั้งคู่ก็แพ้ทางฝั่งของก้องธรณีมาด้วยกันทั้งคู่นะครับรูปร่างวันนี้ทางฝั่งของเจ้าเสือใหญ่เสียเปรียบนะครับแต่ว่าเรื่องของอาวุธมวยนี่ดูว่าไม่เสียเปรียบนะครับอยู่ในช่วงของความมั่นใจ ในการออกอาวุธมากๆอีกไฟต์หนึ่ง ส่วนนักรบวันนี้นะครับ มีโอกาสโดนก่อน ถ้าทนได้นะครับก็กินไป ถ้าทนไม่ได้นะครับ ก็มีโอกาสแพ้ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับส่วนตัวไฟต์นี้นะครับยังออกรองไปที่เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์นะครับโอ้โหชนะน็อกยอดเหล็กเพชรได้นี่ผมว่า ถ้านักรบโดนจังๆนี่ก็คงกองได้ครับ วันนี้ครับจึงชื่นชอบไปที่เจ้าเสือใหญ่ครับแต่ว่าคู่นี้สูสีมากนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับ มวยแพ้ได้ชนะได้นะครับนักรบนี่ก็มีโอกาสชนะสูงเหมือนกันนะครับเพราะว่ารูปร่างดีกว่าแต่ว่าถ้าให้เชียร์เชียร์เจ้าเสือใหญ่นะครับดูว่าอาวุธจะครบกว่ารวมไปถึง การออกอาวุธนี้ นักรบจะหลวมกว่านะครับ นักรบนี่ต้องรอเข่าอย่างเดียวแต่ว่าเจ้าเสือใหญ่นี่สามารถออกได้ตลอดครับ